คุณราศีตุลครับวันนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของคุณในเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับคุณราศีตุลเดือนนี้นะครับทั้งเรื่องการงานการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับดวงชะตากำลังดีแล้วนะครับปรับเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่างหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับดวงชะตาที่มันอยู่ในเกณฑ์ดีมันจะพุ่งพรวดนะครับเป็นจรวดเลยนะครับปรับเปลี่ยนนิสัยอะไรนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดกันในหน้าไพ่เลยครับ คุณราศีตุลครับผมอยากจะเตือนคุณราศีตุลอีกสักครั้งนะครับว่าเดือนนี้คุณราศีตุลนะครับทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าได้ใช้อารมณ์นะครับอย่าได้ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาต่างๆใช้เหตุผลนะครับมีอะไรที่ทำ ที่คุณเห็นไม่ชอบมาพากลที่คุณรู้สึกไม่ชอบเนี่ยคุณก็ใจเย็นนะครับค่อยๆพูดคุยค่อยๆเจรจาค่อยๆตัดสินปัญหานะครับไม่ได้ใช้อารมณ์นะครับไม่ได้ใช้กำลังนะครับในการตัดสินปัญหาเพราะสิ่งเหล่านี้อารมณ์รุนแรงใช้กำลังในการตัดสินปัญหาเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความแบบโอ้โหใช้คำว่าชิบหายนะในดวงชะตาคุณเลยนะครับตั้งแต่เรื่องการงานการเงินครอบครัวเลยนะครับความรักไม่ต้องพูดถึงนะครับเดือนนี้ใครๆก็เดินหนีคุณนะครับดังนั้นนะครับดังนั้นใจเย็นเพราะว่า โดยพื้นฐานดวงชะตาคุณเดือนนี้ก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะครับเพราะว่าอะไรนะครับดูนะครับไพ่หน้าที่การงานคุณเนี่ยนะครับมันเป็น8เหรียญด้วยอ่ะ8เหรียญนี่ถือเป็นไพ่ดีนะครับเหรียญนี่หมายถึงว่าการงานเจริญก้าวหน้านะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะเป็นพนักงานบริษัทก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้าคุณทำประกอบธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้านะครับไพ่8เหรียญก็บอกว่าเอ้ยคนไปเล่นหุ้นก็เล่นได้ด้วยนะครับ8เหรียญถือว่าดีนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะครับแล้วดูในตำแหน่งไอ้เกี่ยวกับเงินเงินทองทองก็มี3เหรียญนะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ3เหรียญเนี่ยก็หมายความว่าค้าขายได้เงินได้ทองมีถ้าคุณเปิดร้านขายของก็มีลูกค้าประจำเงินทองไหลมาเทมานะครับไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยเพียงแต่ที่มันเสียหายก็คือไพ่ใบต่อไปเนี่ยนะครับเป็นไพ่5ดาบเนี่ยนะครับ5ดาบหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าคุณเนี่ยใช้อารมณ์นะครับเหนือเหตุผลเลยนะครับแล้วคุณมีอะไรหน่อยๆคุณก็คิดแต่จะเอาชนะเขาอ่ะจนแบบไม่มีใครเขาอยากจะแบบอยู่ใกล้คุณแล้วนะครับดูแล้วทุกคนเดินหนีจากหน้าไพ่จะเห็นว่าทุกคนเดินหนีหมดเลยนะครับแล้ว สุดท้ายเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับปัญหาไปหมดเลยนะครับปัญหากับ คนที่คอยช่วยเหลือคุณคอยสนับสนุนคุณปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกับคนสนับสนุนคุณนะครับดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะครับคุณเนี่ยนะครับขึ้นไปเล่นกับรุ่นใหญ่เลยนะเนี่ยไปทะเลาะกับประเภทแบบเจ้าของบริษัทไปทะเลาะกับประเภทผู้บริหารระดับสูง CEO เลยนะครับแล้วผลสุดท้ายนะครับโชคชะตาไม่ว่าเรื่องการงานการเงินเนี่ยไม่ดีนะครับเพราะว่าอะไรนะครับมันมีไพ่เนี่ยอยู่ในไพ่ The Fool อยู่ในไพ่ ดวงเงินเงินทองทองคุณนะครับก็หมายความว่าไอ้ที่พูดมาที่คุณไปขัดแย้งกับทุกๆคนเนี่ยนะครับมันนำความเขาเรียกชิบหายนะใช้คำนี้นะอย่าว่าพูดจาแรงนะแต่ว่าต้องพูดจริงๆนะเดือนนี้นะคุณราศีตุลสะกิดกันแรงๆนิดนึงนะครับว่าเอ้ยนี่มันเป็น The Fool หมายความว่ายังไงนะครับ คนเขาเกลียดคุณทั้งบริษัทอ่ะคุณก็มีโอกาสนะครับต้องไปนั่งเกาสะดือเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้านเป็นไปได้สูงเลยนะครับโดยเฉพาะคุณไปแตะผู้บริหารระดับสูงอ่ะเขาไม่เอาคุณไว้นะครับไม่เอาโอ้โหเขาเกลียดคุณขนาดนี้เขาจะเอาคุณไว้ทำไมนะครับดังนั้นนะครับคุณราศีตุล พูดไปพูดเรื่องดวงไปก็เตือนไปเรื่องอารมณ์คุณนะครับดูแล้ว เห็นแล้วเสียดายแทนอ่ะดูแล้วการงานมีโอกาสก้าวหน้านะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์มันเข้ามานะครับแล้วดูนะครับในเรื่องครอบครัวเนี่ยนะครับ คู่รักคู่ครองคู่สมรสคุณก็ดีนะเป็น The Star ด้วยอ่ะThe Star นี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับโอ้โหเป็นคนที่ดีไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับดูแล้วดีอ่ะแต่ดูเหมือนอ่ะ ดูเหมือนคุณไม่ได้ให้ความสนใจไม่ได้อะไรกับเขาเลยนะครับคุณคิดแต่จะเอาชนะอย่างเดียวเนี่ยนะครับดูแล้ว ครอบครัวก็จะมีปัญหานะครับเพราะว่าคุณเอาอารมณ์เอาอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับเดือนนี้คุณแรงมากๆนะครับต้องบอกนะครับถ้าจะถามถึงความรักคนโสด ผมว่าอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องอะไรความรักเลยนะดูแล้วคนที่จะเข้าใกล้คุณเนี่ยเขาจะไม่กล้าเลยนะครับการงานก็ไม่เจริญก้าวหน้าการเงินการทองก็เดี๋ยวจะมีปัญหาในภายภาคหน้าแล้วนะครับแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปจีบสงจีบสาวจีบหนุ่มเลยนะครับคุณราศีตุลครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ